สี่สามสอง
เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิงปุญญพัฒน์พูนแก้ว ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ ปฏิบัติหน้าที่สอนในรายวิชาเคมี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก และรายวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า สาระการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองหรือรายวิชา ไอ เอส ในระดับชั้นม สอง และม ห้า ค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนธรรมโฆสิต อำเภอนาหม่อม จังหวัดสงขลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูล โดยได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนธรรมโฆสิตค่ะ โดยได้ปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่งคือการแก้ปัญหาของผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพการเรียนรู้ที่ดียิ่งขึ้นค่ะ ในวันนี้ดิฉันขออนุญาตนำเสนอสภาพปัญหาที่มา และแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ดิฉันขออนุญาตแนะนำประวัติการศึกษาของดิฉันนะคะ ดิฉันสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะวิทยาศาสตร์ภาควิชาเคมี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพครูจากมหาวิทยาลัยหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาค่ะ ปัจจุบันรับราชการในตำรับราชการในตำแหน่งครูที่โรงเรียนธรรมโฆสิต อำเภอนาหม่อม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูลนะคะ ค่ะ แล้วก็โรงเรียนธรรมโฆสิตนะคะ จัดเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาเพียงแห่งเดียวในอำเภอนาหม่อมนะคะ ตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งร้อยเอ็ด หมู่ สอง ตำบลนาหม่อม อำเภอนาหม่อม จังหวัดสงขลาค่ะ เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก นะคะ ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน สามร้อยห้าสิบสอง คน ครูและบุคลากรรวม ยี่สิบหก คนค่ะ ค่ะ แล้วก็จากการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านมานะคะ พบว่านักเรียนขาดความกระตือรือร้นในการเรียน มีความเข้าใจที่ไม่คงทน ไม่สามารถเชื่อมโยงความรู้เดิมกับความรู้ใหม่ได้ ขาดทักษะการคิด การวิเคราะห์ และการสื่อสาร ประกอบกับวิชาเคมีมีเนื้อหาที่ค่อนข้างยากและซับซ้อนนะคะ มีการใช้ภาษาสัญลักษณ์ในการเรียนการสอนนะคะ ทำให้นักเรียนเนี่ยท่องจำไปสอบนะคะ ก็เลยทำให้นักเรียนเนี่ยไม่ได้เข้าใจเนื้อหาอย่างแท้จริงค่ะ ค่ะ แล้วก็จากปัญหาดังกล่าวข้างต้นที่ได้กล่าวมานะคะ ดิฉันก็เลยร่วมประชุมกับครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์นะคะ เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้หาแนวทางที่จะแก้ไขปัญหานะคะ จากการพูดคุยกันก็พบว่าคุณครูในกลุ่มสาระท่านอื่นๆ ก็ประสบปัญหาไม่ต่างกันนะคะ เราก็เลยได้ข้อสรุปว่าครูจำเป็นจะต้องปรับการเรียนการสอนนะคะ โดยการเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้คิดเองทำเอง และก็ค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเองนะคะ ค่ะ จากข้อสรุปดังกล่าวนะคะดิฉันจึงเลือกนะคะจัดการเรียนรู้ในรายวิชาเคมีสี่ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าหน่วยการเรียนรู้เรื่องไฟฟ้าเคมีนะคะเรื่องเซลล์กัลวานิกนะคะโดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ร่วมกับรูปแบบกระบวนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ห้าขั้นตอนหรือ ห้า อี ค่ะซึ่งประกอบด้วยกิจกรรมการเรียนรู้ห้าขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นที่หนึ่ง หรือหรือว่าเป็นขั้นการกระตุ้นความสนใจของนักเรียนนะคะในขั้นนี้ครูจะชวนนักเรียนเนี่ยพูดคุยเกี่ยวกับแบตเตอรี่นะคะซึ่งเป็นเซลล์กัลวานิกว่าแบตเตอรี่เนี่ยมีหลักการทำงานอย่างไรทำไมจึงสามารถที่จะให้พลังงานไฟฟ้าออกมาได้นะคะแล้วก็จะทบทวนความรู้เดิมนะคะเกี่ยวกับปฏิกิริยารีดอกปฏิกิริยาออกซิเดชันและรีดักชันค่ะ ต่อมานะคะ ในขั้นที่สองนะคะจะเป็นขั้นลงมือปฏิบัตินะคะซึ่งในขั้นตอนนี้จะให้นักเรียนจับกลุ่มกันนะคะร่วมกันสืบค้นเกี่ยวกับองค์ประกอบของเซลล์กัลวานิกนะคะจากนั้นก็จะให้ทำการทดลองนะคะในใบ ในใบ ในใบกิจกรรมนะคะเรื่องการถ่ายโอนอิเล็กตรอนในเซลล์กัลวานิกนะคะโดยที่ในระหว่างที่นักเรียนกำลังทำการทดลองครูก็จะเดินดูแต่ละกลุ่มนะคะแล้วก็จะตั้งคำถามเพื่อที่จะกระตุ้นการเรียนรู้ของนักเรียนนะคะอย่างเช่นทำไมจะต้องใช้โลหะต่างชนิดกันสารแต่ละอย่างเนี่ยทำหน้าที่อะไรค่ะ ค่ะต่อมานะคะขั้นที่สามขั้นการอธิบายความคิดก็จะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยสรุปผลการทดลองนะคะโดยที่ตัวแทนกลุ่มจะออกมานำเสนอ ผลการทดลองของกลุ่มตัวเองนะคะแล้วก็เพื่อนๆก็จะร่วมกันอภิปรายผลการทดลองนะคะ แล้วก็ครูก็จะคอยช่วยเสริมนะคะเพื่อที่จะให้ได้ความรู้ที่สมบูรณ์ที่สุดค่ะ ต่อมานะคะขั้นที่สี่ก็คือขั้นการนำไปประยุกต์ใช้นะคะซึ่งในขั้นนี้นักเรียนนะคะจะทำกิจกรรมเชื่อมโยงความรู้นะคะโดยวิเคราะห์แบตเตอรี่ในอุปกรณ์ไฟฟ้าจริงๆนะคะผ่านคำถามที่ว่าถ้าต้องการให้แบตเตอรี่มีแบตเตอรี่เอ่อมีอายุการใช้งานที่นานยิ่งขึ้นเนี่ยจะต้องทำยังไงนะคะแล้วก็จะให้นักเรียนลองทำข้อสอบวิชาสามัญวิชาเคมีนะคะเกี่ยวกับเซลล์กัลวานิกค่ะ ค่ะแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะในขั้นตอนที่ห้า ก็คือเป็นขั้นตอนการสรุปและประเมินผลนะคะซึ่งในขั้นนี้นะคะจะให้นักเรียนสะท้อนการเรียนรู้ผ่านกิจกรรม Think Pair และ Share นะคะซึ่งเป็นกิจกรรมการเรียนรู้แบบแลกเปลี่ยนความคิดโดยเริ่มที่ตัวเองก่อนจากนั้นก็จะจับคู่หรือว่าจับกลุ่มกันก็ได้นะคะแลกเปลี่ยนความคิดกันกับเพื่อนนะคะแล้วก็จากนั้นก็จะร่วมกันแชร์ความรู้กันทั้งห้องนะคะผ่านประเด็นคำถามที่ครูได้กำหนดเอาไว้นะคะนั่นก็คือถ้าต้องการจะอธิบายการทำงานของเซลล์กัลวานิกเนี่ยนักเรียนจะอธิบายให้เพื่อนฟังว่ายังไงนะคะแล้วก็ข้อจำกัดของเซลล์กัลวานิกเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังให้นักเรียนนะคะทำกิจกรรมเป็นรายบุคคลนะคะนั่นก็คือให้นักเรียนลองทำแบบทดสอบนะคะใน Exit Ticket นะคะเพื่อที่จะวัดผลการเรียนรู้ของนักเรียนเป็นรายบุคคลด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ดังกล่าวนะคะ ส่งผลให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะคะจำนวน แปด คน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย มีผลการเรียนรู้ด้านความรู้ร้อยละ ยี่สิบหกจุดสองหนึ่ง ขออภัยค่ะ ร้อยละ เก้าสิบหกจุดสองหนึ่ง ด้านกระบวนการ มีผลการเรียนรู้ร้อยละ เก้าสิบหกจุดหกเจ็ด ด้านจิตคติมีผลการเรียนรู้ร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสามสาม ซึ่งสูงกว่าระดับที่คาดหวังไว้คือตั้งไว้ที่ร้อยละเจ็ดสิบค่ะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีผลการประเมินคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย แล้วก็ด้านสมรรถนะของผู้เรียนนะคะ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด นะคะ ก็สูงกว่าระดับที่คาดหวังเช่นกันค่ะ ค่ะ แล้วก็จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะ ซึ่งใช้รูปแบบการสอนแบบ ห้า อี นะคะ ก็พบว่านักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน สามารถที่จะเชื่อมโยงความรู้เดิมกับความรู้ใหม่ได้ รู้จักการวางแผนในการทำงานร่วมกัน มีทักษะการคิด การวิเคราะห์ สามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเองนะคะ ทั้งยังมีทักษะในการสื่อสาร สามารถที่จะนำเสนอความรู้ให้แก่ผู้อื่นได้นะคะ นอกจากนี้นักเรียนยังมีเจตคติที่ดีต่อวิชาเคมีด้วยค่ะ แล้วก็สิ่งที่สามารถทำให้ดิฉันสัมผัสได้จริงๆ ก็คือนักเรียนมีความสุขในการเรียนค่ะ ค่ะ แล้วก็ในโอกาสนี้นะคะ ดิฉันขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ